สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NiNick ครับในตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงแนะนำหนังสือโดยหนังสือที่ผมจะเอามาแนะนำในครั้งนี้นั่นคือเรื่องนี้ครับผมกอดนี้ไม่ฟรีนะคะนั่นเองนะครับผมในเรื่องนี้เนี่ยลิขสิทธิ์ก็อยู่กับทางตัวของFirst People นะครับผมโดยในปัจจุบันนะครับผมนะเล่มไทยก็ออกมาแล้วทั้งหมด1เล่มนะครับผมอย่างที่เห็นอยู่ตรงหน้านี่เลยนะฮะ ส่วนตัวของฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยเขาออกมาแล้วถึงเล่มที่7นะครับผมนะถ้าที่ผม มันเห็นผ่านๆมานะผมรู้สึกว่าถึงเล่มที่7แล้วนะฮะสำหรับเรื่องนี้นะครับผม เนาะก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ตัวของคุณฟูกิเขาน่าจะดันยาวๆเลยนะฮะผมคิดว่าเผลอๆเกิน10เล่มด้วยซ้ำมันเรื่องนี้ <laughs> นะครับผมเนาะ ทีนี้นะครับผมนะสำหรับเรื่องนี้นะฮะก่อนที่จะเข้าตัวของรูปเล่มนะครับผมนะซึ่งเอาโปสการ์ดมาให้ดูก่อนนะครับผมนะคือเรื่องนี้เนี่ยถ้าหากว่าใครที่ซื้อล็อตแรกนะครับผมนะก็จะได้ สุ่มโปสการ์ดนะครับผมมันจะมีทั้งหมด3รูปนะครับผมจะมี2รูปที่เป็นระดับ rare เฉยๆแล้วก็อีกรูปหนึ่งจะเป็นตัวของ SR นะครับผมนะเอาง่ายคือเป็นตัวหายากสุดนะครับผมนะซึ่งผมก็ได้ตัวนี้มานะฮะ นะก็พูดง่ายๆคือเป็นตัวหลุด rate นะครับผม <laughs> นะพอดี ผมก็ไม่ค่อยมีดวง ลุ้นของกับชาวบ้านชาวช่องเขาเท่าไหร่เนาะถ้าผมแต่ผมก็ดีใจนะที่ได้โปสการ์ดตัวนี้นะครับผมเพราะว่าไอ้โปสการ์ดตัวของ SR ที่มันเป็นตัวหายากอะไอ้ตัวนั้นภาพมันค่อนข้างติด rate ครับผมคือมันเห็นพวกแบบหน้าอกอะไรแบบชัดเจนนะพวกนี้เนาะ <laughs> ผมก็เลยแบบว่าดีแล้วที่ไม่ได้นะครับผมได้อันนี้มานะผมอย่างน้อยก็แบบเอาไปเก็บกับชาวบ้านชาวช่องเขาก็จะโอเคอยู่นะครับผมนะดูเข้ากันอยู่นะฮะไม่มีภาพติด rate <laughs> นะครับผม นี่จะเป็นโปสการ์ดแถมเนาะนะครับผมที่ผมได้มานะฮะทีนี้ก็มาดูตัวของรูปเล่มโดยรวมกันนะครับว่าเป็นยังไงเนาะสำหรับเรื่องนี้นะครับผม นี่ก็จะเป็นหน้าปกนะผมนะของคู่ตัวละครเอกหลักของเรื่องนี้นะครับผมนั่นก็คือตัวของน้องมิยาโกะกับตัวของยุยนะครับผมนากาโนะยุยนะครับผมนะเนี่ยนากาโนะยุยนี่คือเขายื่นเงินมาให้แล้วนะครับผมนะเรื่องนี้ นะเรียกว่าเป็นจุดเด่นของเรื่องนี้เลยนะคือจ่ายเงินซื้อตัวมานะครับ ก็สลับตัวของ background ข้างหลังก็จะเป็นสีขาวล้วนเนาะสำหรับเรื่องนี้นะครับผมนะคือตั้งแต่เล่ม1จนถึงเล่ม7เนี่ยก็คือมันจะมาโทนสีนี้ตลอดเลยนะครับผมนะส่วนหน้าปกก็จะเป็นตัวของน้องมิยาโกะนี่แหละแต่ว่าจะเปลี่ยนคู่ คนที่มายืนคู่กับนางอ่ะเปลี่ยนไปเรื่อยเปลี่ยนไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยๆนะครับผมเนาะก็หน้าปกหลักๆของเรื่องนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ นี่ก็จะเป็นตกสันของเรื่องนี้นะผมนะไม่มีอะไรมากมายนะผมมีชื่อเรื่อง เล่มแล้วก็ตัวของชื่อคนวาดนะฮะ อันนี้จะเป็นด้านหลังนะผมด้านหลังก็จะมีตัวของเนื้อเรื่องย่อให้ได้อ่านกันนะครับผมนี่อยู่ตรงนี้เลยนะฮะ ระบุด้วยนะผมว่าเป็น Green Lolita นะครับผม เนาะ แนวเรื่อง Yuri comedy เหมาะสำหรับ อายุ 20 ขึ้นไปนะครับผมนะพูดง่ายคือเรื่องนี้ค่อนข้างติด rate นะครับผม นะครับทีนี้เรามาดูข้างในกันบ้างนะครับผมมาดูตัวของ ปกข้างในนะครับผมปกข้างในเนี่ยเขาจะทำให้มันเป็น feel เหมือนประมาณแบบว่าหนังสือไดอารี่ครับผมเนี่ยมันจะเป็นแบบอันนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นตรงสันของหนังสือไดอารี่เนาะนะผมมาเป็นไดอารี่กอดนี้ไม่ฟรีนะฮะเล่ม1นะครับผมเนาะ ด้านหลังก็ไม่มีอะไรมากนะผมนะมีเรื่องย่อให้อ่านเหมือนเดิมนะครับผม สำหรับตัวของตรงปกนอกตรงส่วนตรงนี้นะครับผมนะก็จะมีการแนะนำ character ตัวละครนะครับผมเนี่ยก็จะมีตัวของ คิริชิมะ มิยาโกะตัวละครหลักของเรื่องนี้นะครับผมนะแล้วก็นากาโนะยุยนะครับผมนะตัวจุดเริ่มต้นนะผมนะของการอีเซ็กนะครับผมนะทั้งหมดของเรื่องนี้นะครับผม ในนี้ก็จะเป็นตัวของ ตัวละครที่จะมา เสริมนะครับผมในเล่มนี้นะผมนะพูดง่ายๆคือจะเป็นคนที่จะมาอีเซกับน้องมิยาโกะนะครับผมนะภายในเล่มนะฮะ <laughs> นะค่อนข้างแอบ spoil นะว่ามีใครบ้างนะครับผมนะแต่ก็ เนาะ นะคือเรื่องนี้คือคุณรู้ spoil ไปก็ไม่ได้สะทกสะท้านอะไรมากนะเพราะเรื่องนี้มันไม่เน้นในเรื่องนะผมมันเน้นฉากอีเซ็กนะผมนะคือเขาเน้นมาให้คุณโฟกัสกับฉากอีเซ็กอะครับ จำนวนของ content นะครับผมแล้วก็จะมีทั้งหมด 7 ตอนแล้วก็ตอนพิเศษอีกตอนนึงนะผมตอนพิเศษมันมาเป็นเหมือนเป็นแชทคุยกันอะในกลุ่มของ นากาโนะอะ แค่นั้นนะครับผมนะเป็นแชทคุยกันเฉยๆนะฮะ มาดูตัวของลายเส้นกันบ้างนะครับผมนะลายเส้นเนี่ยผมอาจจะข้ามบ้างนะเพราะว่า เรื่องนี้มันค่อนข้างติดเรทและก็มันไม่เซ็นเซอร์ด้วยนะครับผมนะเพราะฉะนั้นแล้วเปิดให้ดูตรงๆไม่ได้นะผมนะบินแน่นอน นะครับผมมาเนี่ยผมจะพยายามแบบเปิดฉากที่มันไม่ติดเรทให้ดูก่อนก็แล้วกันนะครับผมนะใครอยากเสพแบบติดเรทไปหาซื้อกันมาเอานะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะสำหรับตัวของลายเส้นของเรื่องนี้นะครับผมนะก็สรุปโดยรวมนะครับผมความรู้สึกของผมนะ180 บาทกับหนังสือ Green Read ที่ได้มาก็เรียกได้ว่าคุณภาพค่อนข้างที่จะโอเคดีนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งคือ ขึ้นชื่อว่า First Page นะผมเขาค่อนข้างชูโรงจุดหนึ่งนะครับผมนะพูดทุกครั้งนั้นคือเรื่องของการไม่เซ็นเซอร์นะผมนะคุณจ่ายไป180นะผมคุณได้เสพ งานตรงกับต้นฉบับฝั่งญี่ปุ่นนะครับผมนะก็คือถ้าหากว่าญี่ปุ่นเขาไม่เซ็นฝั่งเราก็จะไม่เซ็นด้วยนะครับผมนะง่ายคือจะเขาพยายามทำให้มันตรงกับฝั่งนู้นให้มัน 100% นะครับผม เนาะเพราะฉะนั้นแล้วแบบ180 บาทแลกกับหนังสือ Green Read ที่เนื้อหาข้างในไม่มีการเซ็นเซอร์เนี่ยผมคิดว่าถือว่าอยู่ในระดับที่ค่อนข้างแจ่มแล้วล่ะครับผมนะถ้าที่เขาจะ ทำมาให้เราได้นะครับผมเนาะก็คือเรื่องนี้เนี่ยก็พูดกันตามตรงนะคือมันค่อนข้างเฉพาะกลุ่มนะครับผมก็เลยพอ get แล้วครับว่าทำไมเขาต้องขายราคานี้นะครับผมเพราะว่าแบบว่ามันไม่สามารถแบบเอาไปขายทั่วไปตามร้านหนังสือได้ครับผมนะมันค่อนข้างที่จะเฉพาะกลุ่มระดับหนึ่งนะผมราคามันเลยอาจจะค่อนข้างสูงหน่อยนะครับผมแต่ผมค่อนข้างรับรองนะครับว่าใครที่อยากจะ ได้ยูริที่แบบเน้นอีเซ็กนะครับผมในเรื่องนี้ นะแนะนำนะครับผมนะ180 บาทบอกเลยว่าคุ้มเงินคุณครับก็สลับตัวเรื่องนะครับผมนะก็จะเล่าไปที่ตัวของน้อง มิยาโกะนะครับผมนี่คนน้อยคนนี้นะครับผมนะเดี๋ยวผมจะเปิดเข้าไปข้างในสักหน่อยหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตกรองหน่อยครับผมน้องมิยาโกะนะครับผมนี่คนนี้นะครับผมนะซึ่งคุณน้องก็เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นเด็กที่ตั้งใจเรียนนะครับผมนะมีความใฝ่ฝันที่อยากจะเป็นคุณครูนะครับผมนะก็เลยแบบว่าพยายามตั้งใจเรียนแบบสุดๆนะครับผม นะ ก็คือเอาง่ายคือคุณเธอเนี่ย คิดคำนวณทุกอย่างแบบทุกอย่างเลยคือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้เงินเรื่องนี้นะครับผม คือจริงๆเนี่ยครอบครัวของคุณเธอเนี่ยก็คือตอนนี้เนี่ยมีแค่ตัวเธอกับพี่สาวนะครับผมนะซึ่ง ฐานะ ของสองพี่น้องคู่นี้เนี่ยก็เรียกว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมนะก็คือไม่ได้มีกำลังเงินกำลังทรัพย์เยอะนะครับผมนะซึ่งตัวของน้องมิยาโกะเนี่ยเขาก็จะพยายามแบบประหยัดเงินน่ะคือคำนวณทุกอย่างเป็นเงินทั้งหมดเลยนะครับผมนะเนี่ยอย่างนี้คือน้องเขาคิดคำนวณนะคือแบบจ่ายค่าเทอมไปแบบ800,000 กว่าเยนนะก็คือคุณน้องเขาแบบกะเอาคุ้มเลยครับผม <laughs> นะถามคุณครูถามนู่นนี่ถามนู่นนี่นั่นอะไรพวกนี้ขนาดใช้น้ำก็ยังแบบก็ยังคิดว่าแบบเอ้ยจ่ายค่าเทอมมาใช้น้ำซะหน่อยแล้วนี้นะครับผมนะคือน้องเขาคิดทุกอย่างเป็นเงินจริงๆนะครับผม นะนี่คือแบบช่วงที่คุณน้องเขาเข้าห้องน้ำนะเผอิญไปเจอกับตัวของนี่ครับผมนะนากาโนะยุยนะครับผม นะที่แบบว่าเป็น เหมือนคนที่เธอเนี่ยคอยช่วยติวตลอดนะผมนะมามี เขาเรียกว่าอะไรมามีอีเซ็กกับผู้หญิงคนอื่นในห้องน้ำนะผมนะที่คุณเธอนั้นมาล้างมือพอดีนะครับผม นะซึ่งตัวของ นากาโนะยุยเนี่ยก็จะอยากตอบแทนนะอยากตอบแทนตัวของน้องมิยาโกะนะครับผมนะที่แบบว่าช่วยติวหนังสือนี่ให้นะผมนะก็เลยพาไปกินอาหารร้านหนึ่งนะครับผมนะที่ราคาเนี่ยมันค่อนข้างสูง นะครับผมเนี่ยน้องตอนแรกน้องมิยาโกะเขาแบบค่อนข้างออกไปทางแบบเกรงใจอยู่นะ <laughs> นะครับผมนะแต่ว่า ก็สั่งไปนะผมแต่ตัวของยุยก็จ่ายเงินให้นะฮะผมนะแต่ว่าช่วงระหว่างขากลับของทั้งคู่เนี่ยก็นะผมนะยุยเนี่ยก็ได้ชวนตัวของ มิยาโกะนะผมเข้าโรงแรมนะครับผม นะซึ่งตัวของยุ้ยเนี่ยเห็นว่ามิยาโกะเนี่ยกำลังแบบว่า ต้องการเงินอะไรพวกนี้นะผมนะเพราะฐานะของคุณเธอนั้นไม่ค่อยดีใช่ไหมนะครับผมนะก็เลยแบบว่า จะจ่ายเงินนะครับผมนะเพื่อซื้อร่างกายของคุณเธอนะผมเนี่ยคืนเดียวเนี่ย ไม่ใช่คืนเดียวแต่ทีเดียวนะครับผมนะ30,000 เยนนะครับผมนะครั้งเดียวนะครับผม นะนี่ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นนะผมเรื่องราวของการ อีเซ็กกับผู้หญิงหลากหลายคนของน้องมิยาโกะนะครับผมนะก็คือเริ่มต้นมาจากยุ้ยนี่แหละครับผมนะคนแรกเปิดงานนะฮะหลังจากนี้ก็จะ มาเป็นละลอกนะครับผมแล้วก็สำหรับเรื่องนี้เนี่ยก็พูดตามตรงมันจะเป็นแนวยูริที่ค่อนข้างที่จะเน้น พวกอีเซ็กเป็นหลักเลยคือผมใช้คำว่าเรื่องนี้เนื้อหา story มันไม่ได้มีอะไรเข้มข้นอะไรมากมายนะผมก็คือเนื้อเรื่องเนี่ยมันเหมือนมีเอาไว้ให้มันสามารถทำให้แบบ เรื่องราวการอีเซ็กมันดำเนินไปต่อได้ครับ <laughs> ก็คือเนื้อเรื่องเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรสลักสำคัญเลยนะผมนะเพราะจุดขายของเรื่องนี้คือมันเป็นแนวยูริที่แบบว่ามันเน้นขายอีเซ็กกับผู้หญิงที่แบบว่าหลากหลาย character เนาะก็คือในเรื่องนี้เนี่ยมันจะมีแบบตัวละครหลากหลายคนเลยนะครับผมนะแต่ละคนก็จะมีนิสัยที่แตกต่างกันนะครับผมอย่างบางคนเวลาเขามาอีเซ็กกับน้องมิยาโกะอย่างเงี้ยก็แบบเฮ้ยอาจจะชอบแบบสไตล์แบบนี้แบบชอบให้ลุกบ้างคนบางคนเขาก็ชอบแบบชอบเป็นลับอะไรพวกนี้คือแต่ละคนก็จะมีนิสัย character ที่แตกต่างกันนะครับผมนะก็เรียกได้ว่าจะมีเขาเรียกว่าอะไรไงเรื่องนี้คือแบบ มีอีเซ็กระหว่างผู้หญิงให้คุณได้เสพหลากหลายสไตล์แน่นอน <laughs> นะครับผมนะสำหรับเรื่องนี้นะฮะก็ คงพูดอะไรไม่ได้มากเนาะสำหรับเรื่องนี้นะครับผมอย่างที่ผมบอกไปเนาะมันเน้นอีเซ็กเป็นหลักนะผม story มันไม่ค่อยมีอะไรเยอะนะครับผมนะ ก็มาสรุปกันง่ายๆเลยนะผมนะใครที่อยากจะได้แนวยูริที่แบบว่าเน้นเสพอีเซ็กเป็นหลักเลยนะครับผมนะกับผู้หญิงหลากหลายหน้าตาหลากหลายสไตล์ character นะครับผมนะที่น้องมิยาโกะเขาจะต้องไปพบเจอนะครับผมนะบอกเลยว่าเรื่องนี้เนี่ย เขาก็วาดเรื่องของพวกฉากอีเซ็กเนี่ยออกมาได้ค่อนข้างดุเดือดนะก็คือแบบ ในเมื่อเขารู้ว่าแบบจุดขายของเรื่องนี้ของเขามันเป็นอย่างเงี้ยเขาเลยว่าค่อนข้างเน้นวาดให้มันแบบให้มันมีอารมณ์ร่วมให้ได้มากที่สุดนะผมบอกเลยว่าอ่านแต่ละซีนนี่คือค่อนข้างที่จะแบบ โอ้โหคือแบบคุณเธอเอาอีเซ็กกันแต่ละทีนี่คือเอาแบบสุดทางกันจริงๆนะครับผมนะเรียกได้ว่าบันเทิงกันมากมากสุดๆนะครับผมเนาะอันนี้คือยังเป็นจุดเริ่มนะก็คือหลังจากนี้เนี่ยบอกเลยว่าน้องมิยาโกะนี่คือจะเจอหนักกว่านี้อีกนะครับผมนะก็คือแบบนี้ยังแบบเป็นตัวต่อตัวอยู่นะหลังจากนี้ก็เป็นแบบเริ่มมา2แล้ว ก็เริ่มแบบเยอะไปเรื่อยๆแล้วนะครับผมนะเนี่ยตอนนี้จนไปถึงเล่ม7แล้วนะผมคุณก็คิดสภาพแล้วกันนะครับว่าน้องมิยาโกะเขาจะโดน หนักหน่วงมามากน้อยแค่ไหนนะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับการแนะนำของเรื่องนี้นะครับผมนะก็สามารถไปหาอุดหนุนซื้อของพี่เฟิร์สเพจกันได้นะครับผม เนาะคือเรื่องนี้เนี่ยมันจะไม่มีขายตามร้านหนังสือทั่วไปนะผมเพราะว่าเนื้อหามันค่อนข้างติดเรทนะพวกแบบตามร้านในอินซีเอ็ดบุ๊กอะไรพวกนี้มันจะไม่มีให้ซื้อนะครับผมนะมันจะมีขายตามพวกแบบพวกตามร้านหนังสือการ์ตูนทั่วไปอะครับผมถ้าเป็นพวกนั้นเนี่ยจะมีให้คุณมาซื้ออยู่นะครับผมนะสำหรับเรื่องนี้นะครับผมนะรู้สึกว่าน่าจะยังเป็นล็อตแรกหมดทุกเล่มอยู่นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วคุณก็ยังมีโอกาสที่จะ มาสุ่มไอตัวการ์ดตัวนี้อยู่นะครับผมนะเพราะฉะนั้นแล้วซื้อไปยังไงคุณก็ได้ลุ้นนะครับผมนะสำหรับ เรื่องนี้นะครับผมในช่วงเวลาตอนนี้นะครับผมนะก็ใครที่อยากจะให้ First Page เนี่ยเขา LC แนวยูริที่ มันติดเรท เน้น ECX แบบนี้มาเยอะๆนะครับผมนะคุณก็ต้องมาช่วยอุดหนุนพี่เขานะครับผมนะก็คือหลังจากนี้เนี่ยมันจะมีแบบว่าเรื่องอื่นทยอยเริ่มตามมาเรื่อยๆแล้วนะครับผมนะก็ เนาะถ้าหากว่าเรื่องนี้ขายดีแล้วก็เรื่องที่เขาประกาศ LC ไปขายดีอีกนะผมแล้วเขาก็จะค่อยๆทยอยเอาเรื่องอื่นเข้ามาเรื่อยๆนะครับผมนะเพราะฉะนั้นแล้วคุณอยากให้แบบว่ามีแนวยูริแบบนี้เสพกันเยอะๆนะผมนะก็ไปอุดหนุนพี่เขานะครับผม นะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับวิดีโอแนะนำเรื่องนี้นะครับผมนะเอาไว้เจอกันใหม่ในครั้งถัดไปนะครับผม มาที่ว่าแน่อย่าแพ้กับลาเพราะว่าลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมเย้